สวัสดีครับ ผมพันเอกสงครามโชคชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมครับ ซึ่งโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม เป็นโรงพยาบาลทหารระดับ สองร้อย เตียงครับ มีวิสัยทัศน์คือ เป็นโรงพยาบาลทหารระดับทุติยภูมิชั้นนำ พัฒนาคุณภาพบริการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผู้รับบริการและบุคลากรมีความสุข มีภารกิจคือบริการรักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และฟื้นฟูสภาพ แก่ทหาร ครอบครัว และประชาชนอย่างมีคุณภาพครับ เราจะมุ่งมั่นพัฒนางานด้านการบริการอย่างมีคุณภาพ เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของกรมแพทย์ทหารบก และกองทัพบกครับ และให้การดูแลรักษาพยาบาลให้กับผู้มาใช้บริการทุกท่านอย่างดีที่สุด ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมพันเอกอนุพงศ์สุริยชัย เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารของโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ดูแลงานทางด้าน back office ของโรงพยาบาลทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนของโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ก็เรามีแนวคิดเนื่องจากว่าเป็นโรงพยาบาลของทหาร แต่มีภารกิจในบางด้านที่ต้องดูแลทางด้านพลเรือนนั้นดังนั้นแปลว่าพื้นเพของเราเองเนี่ยก็จะผสมผสานกันทั้งในเรื่องของความเป็นทหารนะซึ่งต้องมีวินัย กับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการที่เราต้องดูแลพลเรือน ดังนั้นบุคลิกภาพของการให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติผู้อื่น เป็นบุคลิกภาพที่ทางโรงพยาบาลค่ายประจักษ์เนี่ยประสงค์จะให้เกิดขึ้นมานะเป็น character ของคนทำงานของเรา
สวัสดีครับ ผมพันเอกสมชายภัทรสุคน รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม กำกับดูแล กองผู้ป่วยใน กองผู้ป่วยนอก กองเภสัชกรรม กองทันตกรรม กองสนับสนุน และองค์กรแพทย์ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านที่ได้ผ่านการคัดสรรเข้ามาร่วมงานกับโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมของเรา ซึ่งมีประวัติการทำงานที่ดีมายาวนาน ขอให้น้องๆทุกท่านตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ และซึมซับวัฒนธรรมองค์กรของเรา เพื่อความเติบโตเจริญก้าวหน้าในอาชีพต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันเอกหญิงปราณีใจชื่น รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมฝ่ายการพยาบาล หรือที่คนหลาย ๆ คนอาจจะเรียกว่าหัวหน้ากองการพยาบาลหรือหัวหน้าพยาบาลนะคะ ก็หน้าที่หลัก ๆ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะเป็นกองผู้ป่วยใน ฝ่ายแผนกต้อนรับ แล้วก็ธุรการฝ่ายรักษาค่ะ แต่จริง ๆ แล้วไม่ว่าพยาบาลหรือผู้ช่วยพยาบาลอยู่หน่วยไหนนะคะ ก็ดิฉันก็จะมีหน้าที่ในการดูแลน้องๆนะคะแล้วก็จะมอบหมายนโยบายให้น้องๆทำงาน เพื่อสนองตอบนโยบายหรือพันธกิจของโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตรากำลัง หรือเรื่องงานคุณภาพบริการพยาบาลรักษาพยาบาล พวกเราก็จะร่วมมือร่วมใจกันทำทั้งกองนอกกองใน ฝ่ายรักษาอื่นๆ ร่วมกันเพื่อให้วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลประสบความสำเร็จค่ะ
สวัสดีครับ ผมพันเอกสุภโชคเผยวัฒนะ หัวหน้ากองตรวจโรคผู้ป่วยนอก และประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม กองตรวจโรคผู้ป่วยนอกมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยตามสาขาต่างๆ และจุดเน้นคือเรื่องการพัฒนาขีดความสามารถการให้บริการที่ได้มาตรฐาน และพัฒนาด้านความพึงพอใจของผู้รับบริการ
เอกเลิศเลิศอติแพทย์นะครับ เป็นวิสัญญีแพทย์ทำงานเป็นหัวหน้ากองในด้วย ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ ขอให้มาทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข กองผู้ป่วยในเราก็มีวอร์ดอยู่หลายวอร์ด มีห้องผ่าตัดนะ ก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันทำงานประสานกันเป็นเนื้อเดียว เหมือนเล่นดนตรีเนาะ เล่นอย่างมีความสุข ยินดีต้อนรับนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันได้ ขอให้ทำงานอย่างมีความสุข
สวัสดีครับ กระผมพันเอกศรีธนนท์เอี่ยมจันทร์หัวหน้ากองสนับสนุนการรักษาพยาบาลโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม กองสนับสนุนการรักษาพยาบาลประกอบไปด้วยสามแผนกคือ แผนกพยาธิวิทยา แผนกรังสีกรรม แผนกกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์ฟื้นฟู สนับสนุนการบริการทางการแพทย์ให้มีคุณภาพ มาตรฐาน ทันเวลาผู้รับบริการพึงพอใจครับ
สวัสดีค่ะ พันเอกหญิงกฤติกาสุขะตุงคะ หัวหน้ากองทันตกรรม กองทันตกรรมให้บริการทันตกรรมทั่วไปและทันตกรรมเฉพาะทาง ตามมาตรฐานวิชาชีพ เปิดบริการทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันเอกหญิงณชานันท์ประภาสสันติกุล หัวหน้ากองเภสัชกรรมโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตกล่าวต้อนรับน้องๆ เข้าสู่องค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะของ กองทัพบกและประเทศไทยนะคะยินดีต้อนรับน้องๆเป็นอย่างยิ่งเลย กองเภสัชกรรมของเราเนี่ยนะคะมีภารกิจในการปฏิบัติงานเนี่ยตอบสนองวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมขององค์กรนะคะของโรงพยาบาล นะคะโดยที่มีสองส่วนงานใหญ่ๆที่เราจะรับผิดชอบอยู่นั่นก็คืองานจัดซื้อและคลังยานะคะซึ่งจะทำหน้าที่ในการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์สนับสนุน ให้กับทั้งโรงพยาบาลนะคะแล้วก็สำรองให้พร้อมใช้ นอกจากนั้นก็จะผลิตนะคะเป็นงานผลิตที่จะผลิตยา สมุนไพรหรือว่าการผลิตยาที่ไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะคะเพื่อสนับสนุนภารกิจของหน่วยนะคะอย่างที่สองเรื่องของหลักใหญ่ๆนั้นก็คืองานบริการผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยนอกและก็ผู้ป่วยในนะคะเราคาดหวังงานบริการของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพนะคะสนับสนุนงานบริการให้มีประสิทธิภาพสูงตอบสนองภารกิจได้สำเร็จลุล่วงนะคะโดยที่ผู้ป่วยเนี่ยมีความปลอดภัยในการใช้ยามีความเข้าใจในการใช้ยาสามารถใช้ยาได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือมีความพึงพอใจด้วยนะคะก็ขออนุญาตต้อนรับน้องๆมาร่วมงานด้วยกันนะคะขอให้มีความสุขในการทำงานค่ะ
สวัสดีครับกระผมพันเอกศรีธนนท์เอี่ยมจันทร์หัวหน้ากองส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม กองส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกันทำงานด้านอาชีวอนามัย การดูแลรักษาพยาบาลการป้องกันและควบคุมโรคให้แก่กำลังพลทหารและครอบครัวทั้งในที่ตั้งปกติและราชการสนามครับ
สวัสดีครับ ผมพันเอกณัฐพงศ์ ทิติรัตน์สานนท์หัวหน้ากองเทคโนโลยีและสารสนเทศโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสนับสนุนนะครับเทคโนโลยีเกี่ยวกับโรงพยาบาลเพื่อให้ได้รับความมั่นคงปลอดภัยรวดเร็วและถูกต้องครับ